สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ ชมวิวนะคะ ชมวิว ชมวิวพันล้าน อ๋อ วิวพันล้านค่ะ โอ้ เห็นหมดเลยวิวพันล้าน โอ้ วิวพันล้าน วิวพันล้าน โอ้ สวยงามนะคะ นู่นนะคือที่เรามองเห็นคือบ้านกกตูมค่ะ บ้านกกตูม นั่นก็ภูตากมอง นี่ค่ะ นั่นก็ภูกระโล้น ภูเหล็กไฟ ภูพระพาง ใช่ ขึ้นมาดู ขึ้นมาดูตรงนี้ก่อน
มันทะลุขึ้นมาถึงนี่เลยเนี่ย
นั่นแหละ
เนี่ยป่าไผ่
ก็นั่นแหละ
มีช่อง แต่ว่าช่องมันมีแต่แสงลง แต่ไม่มี รูนี่แหละตาที่มาถึงเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ นี่
ครับ รูนี้
นี่รูว่างเก่าละ มัน
เออ ข้างบนนี่เด้
อ๋อ ข้างบนนี่เหรอตา
มันลงไปได้เลย
ฮะ
เอาลงไปข้างบนนี่นะ
นี่นะ
เออ ก็ลองหาดูแถวนี้อีก แกก็ยังสงสัยอยู่ว่าตรงไหนกันแน่
เดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อน
เพราะว่าแกหลงหลงลืมลืมอยู่เนาะ
โอ้ มันก็นานเนาะ
เออ บางทีมันไม่ใช่ก็คงเป็นตัวนี้
50 กว่าปี
เออ ตั้งแต่อายุ 11 ปี
โอ้โห
76
ป้า
<laughs> ออกโรงเรียน ออกโรงเรียนมากับพ่อ ตอนนี้ก็ 76 แล้ว ว่ายังไงอีก
ดังอยู่ติ
สีคือๆ เลยได้ป่ะ
บริเวณเขาพูดดีผิดเลย มันแม่นเลย
แต่คงจะลึกเนาะ
นี่ อยู่หน้าดินเหรอ เฮ้ย นี่ดังอะไรตรงนี้
มีเหล็กมีฝาเปล่า
ไม่รู้สิ
ใครโยนฝาเป๊ป
เอ็มร้อย
กระทิงแดงเอ็มร้อยเปล่า
เออ เนาะ
มันไม่เสียง มันไม่ใช่เสียงเด็ก
คิดความคิดเลย มันคิดอยู่ เห็นมันแม่นเลย
ขอแล้วเพิ่นก็คงจะให้เห็นนะมั้ง ลงได้ปะ
มันโหลด
แห้งอยู่หรอวะ
หืม
หายเตี๋ย
หายจ้ะ
เศษฝาเศษลวดบ่
ไม่ 10 11 ไหม
อ๋อ
มันเหมือนที่เราเจอที่อู่ทองอ่ะ ก็ 10 11
ค่าทองแดง ค่าสำริด 10 11 ก็คือเป็นเงินทองแดง ตะกั่ว ทองเหลือง เป็นสำริด
โอ้ มันมีบอก
มันถี่มากเลย
มันมีบอกด้วยบอกว่า
มันมีตัวเลขบอก
อ๋อ
ตรงนั้นไม่มีโพรงข้างล่างใช่ไหม
ฮะ
ตรงนั้นมีโพรงข้างล่างเปล่า
มีโพรงที่มุดเข้ามาไง
อ๋อ มุดไม่ถึง
ไอ้เนี่ย รูที่บอกเมื่อกี้นี่ใช่รูนี่ใช่ไหม
เออ
ไอ้ที่ทางนี้มุดเข้ามา มันมาถึงตรงเนี้ย ตรงนี้มันเป็นโพรงที่มันไต่ไม่ มันมีหินก้อนหนึ่งบังไว้อะ มันมีหินก้อนหนึ่งมันโยกไม่หัก มันโยกไม่ออกไง มันบังทางที่จะมุดเข้ามาตรงเนี้ย เนี่ยก็ประมาณพอๆกันละ 3 เมตรอะ ลึกลงไปอะ
เออ แม่น แม่น
ลึกประมาณ 3 เมตร
มันขุดบ่ได้ มันจ่อ
เดี๋ยวมันจับถี่มากเลย
จ่อหัวขุดบ่ได้
แต่ตรงนี้มันมีหินแผ่น หินแผ่นเนี่ยเป็นหินที่อยู่ข้างบนสุด มันเป็นแผ่นใหญ่เลย มันแผ่นใหญ่ มันวาง slope ไปอย่างเงี้ย หินแผ่นเนี้ย ข้างล่างก็จะเป็นหินก้อนเล็กๆเนี่ยเต็มเลย มันมุดเข้าไปต่อไม่ได้ ต้องเอาหินก้อนขนาดเนี้ยพลิกออกมาแล้วผมจะมุดต่อ เนี่ย
ดังอยู่บนหรืออยู่ล่าง
ล่าง ลึกเลย
ลึกเลยเหรอ
4 6 ขีดนู่นน่ะ
มุดบ่ได้ มุดบ่ได้
6 ขีดเลยอ่ะ
เออ มุดบ่ได้
แล้วมันเจาะลงไปไม่ได้ มัน
ถึงมุดได้ก็เจาะไม่ได้ เพราะมันจับอะไรไม่ได้ มันติด
มันมีหินอยู่
ผักกระโดนบน
บ่
อ๋อ คือผักกระโดน
<laughs>
เก็บ
ผักเป้า ผักเป้า ต้นใบเป้า
เนี่ย เต็มเลยอ่ะ 6 ขีดนู่นน่ะ
ใบเป้าที่เอาไปย่างคน
อย่างต่ำก็ 2 เมตร
พุ้นละ
2-3 เมตรอ่ะ 6 ขีดมันเต็มเลยครับ เพราะว่าเครื่องมันจับได้แค่ 3 เมตร
มันลงไปบางหันคือบ่ได้ยินเสียง
ไม่รู้
เอ้า อยู่
ไม่ ตัวนู้น มันแหย่มาไม่ถึง
มันไม่ถึง หนูคนละจุด
ใช่ เออ
มันอยู่นู่น
เพราะว่ามูนี่บอกมันติดหินที่ว่าเอาเครื่องเข้าไปไม่ได้ไง
เออ
นอกจากว่าต้องแยกชิ้นส่วนเอาไอ้ตัวเนี้ยให้มันนอนลง แล้วมันเป็นลายแบนอย่างนี้เข้าไปเงี้ย
มุดไปอีกรอบ เจาะทางเครื่องนี่เบิ่งดู
ไม่ได้ มันเป็นหินแผ่นเดียวกันเลย มันมีหินซ้อนกันอยู่ระหว่างหินแผ่นเนี้ย มันวาง ไอ้หินแผ่นนี้มันอยู่ข้างบนใช่ไหม และไอ้แผ่นเล็กกับมันวางลายยาวมาอย่างเงี้ย ซ้อนกันอยู่เงี้ย เหมือนปีกอะ
โอ้ เสียวหินก้อนนี้มันสิลงไปหาคุณตาดิ
บ่ บ่ลง
อย่าว่าเถอะ
เออ
เสียงเครื่องมันดังถี่มาก เนี่ย ดูดิ ผมจะจับได้อะ มันต้องสแกนแล้วสแกนอีก
มันก็สแกนผ่านชั้นหิน
ได้
ก็นั่นแหละ
ชั้นหินมันได้ หินมันไม่ได้เป็นแผ่นเดียวแบบก้อนใหญ่ๆหนาๆนะ มันเป็นหินซ้อนกันอ่ะ
โอ้
นี่ไอตัวเซ็นเซอร์มันลงไปได้หมดตามซอกตามหลืบนี่ไง
โอ้ มันสแกนได้ป่านนั้นเนาะ
แต่ไม่
งั้นก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ